โนขึ้นมา
เอาท่านเดี๋ยวก็จะเดินมาอะไรเนี่ย
ผลงานของ อ้อยที่ใช้โสมแดงกับอะมิโนค่ะ
ผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย
อันนี้ไร่อ้อยของใครคะ
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
เจ๊ตุ๊กคือที่ว่าทำพันไร่อะเหรอ
ใช้นี่เล้ยโสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจากธรรมชาติ
โอ แล้ว เขาได้ใช้โสมแดงเราแล้ว เอาแล้ววันนี้ไม่เห็น เจ้าของสวนของไร่
100%ช่วยให้พืชโตเร็ว ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง
เจ้าของไม่อยู่แต่เขาให้เรามาทำติดตามผลงานได้ใช่ไหม
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้
สุดยอดเลยแล้วเป็นไงมั่งอ้อยเจ๊เขาดีไหม
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
โตไวมากเลย
ร้อยคำยืนยัน
โอ้
พันคำบอกเล่า
ใบ
ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
ใบใหญ่มากใช่ไหม
โสมแดง คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา โทรศัพท์
ดูอ้อยดูอ้อย
ใช้โสมแดง หัวละค่ะมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น เนี่ยเขาใช้คู่นี้ใช่ไหม สุดยอดเขาฉีดกี่ครั้งแล้วนี่รู้ไหมคะ2 ครั้งเนาะ บาดดิ ดูใบดูใบท่านจีดีสำเร็จ เห็นอ้อยยัง
เห็นแล้วค่ะ
อู้
เขียวกว่ากัน
อู้เขียวเขียวเขียว
โอ้โหสุดยอดอ้อยใช้โสมแดงเขียวชนะเลิศค่ะ
เขียวจริงๆมันท่วมหัวแล้ว มาครั้งก่อนที่ท่านเอดีทองคานมาด้วยยังแค่เข่าเองเนาะ
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป ใช้นี่เลยโสมแดง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่แปลงนี้เนาะที่เรามาครั้งก่อน
สกัดจากธรรมชาติ
นี่มาติดตามรอบ2นะคะ EP 2มาดูผลงานตอนนี้อ้อยนี้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ผลิตปลอดภัยต่อ
4 เดือนกว่าเนาะเรามาตอนนั้น2 เดือน
สิ่งแวดล้อม
2 เดือน สุดยอดท่านเดี๋ยวก่อนนพวานเป็นไง
ยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่า
ไม่เห็นเลย
ที่คุณใช้เอง
<laughs> มิดเลยมิดเลย
คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา
เป็นไงท่านเดมอน
สุดยอดเลยมางวดที่แล้วแค่เอว
เออ
มารอบนี้ท่วมหัวเลย
ใช่ใช่ท่วมจริงๆท่วมจริงๆสุดยอดสุดยอดโสมแดงเรา
นี่ยังไม่ถึงเลยนะ
ไม่ธรรมดา โสมแดง
ไม่รู้
โชคดี
Yes.